จารณาเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการที่จะต้องไต่สวนสอบสวนอะไรต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อรับไว้เสร็จมันจะมีอยู่สามก๊อกค่ะรับไว้ข้อหาที่มาตรานี้เขาเนี่ยมีการไปร้องคือข้อหาอะไรผิดจริยธรรมอันร้ายแรงมาตราอะไรมาตราหนึ่งหกศูนย์ของอะไรของรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเขามีหน้าที่ในการที่จะพิจารณานะคะและนะคะข้อสี่กับข้อห้า สองข้อที่อยู่ในวงเล็บของมาตราหนึ่งหกศูนย์นะคะมันเป็นเกี่ยวกับการจริยธรรมอันร้ายแรงเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอันร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีหรือบุคคลสาธารณะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือหยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่มันจะมีสามก๊อกค่ะที่เกิดดิฉันฟังจากข้อกฎหมายนะคะนั่นก็คือว่าถ้าเกิดเนี่ยนะคะมีการรับไว้เนี่ยจะมีการวินิจฉัยเนี่ยประมาณสามข้อสามข้อนั้นแล้วแต่ว่าจะออกมาข้อไหนบางคนบอกว่าถ้าเกิดออกมาข้อที่หนึ่งก็คือหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกแพทองธารก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะวินิจฉัยเสร็จค่ะถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีรักษาการรองนายกรัฐมนตรีนะคะมารักษาการนายกแทนก็คือภูมิธรรมค่ะจากนั้นปุ๊บข้อที่สองคืออะไรข้อที่สองก็คือว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องก็คือกูไม่รู้ว่าเรื่องไหนนะคะดังนั้นมันก็อาจจะออกแบบเดียวกันกับกรณีที่มีการศาลเคยสั่งให้ภูมิธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับ ดี เอส ไอ กับรัฐมนตรีวัฒนธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุม ดี เอส ไอ จำได้ใช่ไหมคะค่ะอาจจะสั่งแบบนั้นก็ได้แต่เราไม่รู้นะคะว่าสั่งหรือไม่สั่งแบบนั้นนะคะแต่เราวิเคราะห์ไว้เฉยๆว่ามันเทียบเคียงกันส่วนข้อที่สามคืออะไรข้อที่สามก็คือว่าศาลรับไว้แต่ขณะเดียวกันทำแบบเดียวกับเศรษฐาเศรษฐาคืออะไรแบบเดียวกันก็คือว่าพอรับไว้พิจารณาแล้วก็พิจารณาเลยค่ะพิจารณาเลยฟันเลยค่ะว่าอ๋อเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องเลยเพราะว่าทำผิดเต็มกระทงเต็มประตูก็อาจจะต้องมีการวินิจฉัยเลยโดยกำหนดระยะเวลาวินิจฉัย something like that ออกข้อใดข้อหนึ่งซึ่งอย่างไรก็ตามนี่คือนะคะศาลรัฐธรรมนูญการทำหน้าที่มันจะเป็นไปตามตัวบทกฎหมายแบบนี้นั่นเองค่ะอันนี้เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญใครก็ตามแต่มานั่งงอแงกระจองงอแงเป็นเด็กกระทืบเท้าบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีอำนาจมานาถอดถอนนายกรัฐมนตรีถูกเลือกมาจากประชาชนนายกรัฐมนตรีถูกเลือกมาจากสสทำไมเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีไม่กี่คนจะมานั่งตัดสินเนี่ยเอานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งได้อย่างไรมันจะมีคนร้องไห้กระจองงอแงแล้วก็พูดแบบนี้มันมีอาจารย์บางคนพูดแบบนี้มันมีพวกสสในสภาบางคนซกส้มเสื้อแดงชอบพูดแบบนี้ใช่ไหมคะฟังดูปากมอลลี่นะคะดูปากมอลลี่นะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่พวกมึงไปเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยประชาชนก็เลือกมึงมาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละและรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขามีศาลรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นและรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขาก็มีข้อบังคับแบบนี้มึงไม่อ่านเองอีซึงตึง กูบอกแล้วว่าอย่าลอกข้อสอบอย่าลอกข้อสอบอย่าลอกข้อสอบมึงอะลอกดีนักเป็นไงแล้วก็มึงไม่อ่านเองอีซึงตึงมันเป็นข้อปฏิบัติของจริยธรรมทางการเมืองอีซึงตึง มึงมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรีมึงไม่รู้ข้อกฎหมายที่บังคับตำแหน่งมึงได้ยังไงอีเซิงเติง ค่ะอันนี้นะคะแต่ขณะเดียวกันแล้วอีกศาลหนึ่งล่ะฉันงงอ่ะดร.มัลลิกาอีกศาลหนึ่งคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งกลางการเมืองซึ่งไม่ใช่พรุ่งนี้ศาลนั้นเป็นยังไงศาลนั้นก็คือว่ามันมีคนซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยเป็นผู้ร้องเนี่ยไปร้องผ่านปปชปปชเป็นพนักงานสอบสวนเหมือนกับตำรวจและปปชเขาก็รับไว้แล้วรับไว้แล้วปุ๊บเขาจะต้องพิจารณาก่อนพอพิจารณาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะใช้เวลาจำนวนหนึ่งซึ่งช้ากว่าศาลรัฐธรรมนูญช้ากว่าเป็นเพราะอะไรช้ากว่าเป็นเพราะว่าเขาจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็คนที่ไปร้องสามารถเป็นประชาชนได้อะไรได้และนี่ประชาชนเนี่ยเขาไปร้องไว้ที่ศาลนะคะเขาไปร้องไว้ที่ปปชอีกคณะหนึ่งร้องปปชแล้วยังไงพอร้องปปชเสร็จเนี่ยปปชเขาจะต้องใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นเป็นเป็นหลายเป็นน่าจะเป็น คดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเพราะฉะนั้นแปลว่าอันนั้นมีสิทธิ์ติดคุก ไปที่ศาลฎีกามีสิทธิ์ติดคุก แต่ขณะเดียวกันมันยังไม่ถึงศาลอาญาตอนนี้ถึงแค่ปปช และขณะเดียวกันอีกอันอีกอันหนึ่งมีคนไปร้องไว้ที่กกตร้องกกตร้องกกตนี่ข้อหาที่คุณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีและขณะเดียวกันเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองและขณะเดียวกันทำผิดจริยธรรมร้ายแรงดังนั้นการเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองและทำผิดจริยธรรมร้ายแรงสามารถยุบพรรคได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าขั้นตอนกกตก็อาจจะอีกนานโขและกกตไปส่งใครกกตรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จก็ต้องเอาไปส่งศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันเพราะฉะนั้นแปลว่าแพทองธารถูกร้องในเรื่องเดียวกันนี้อยู่สามที่สามแหล่ง ขณะเดียวกันแหล่งแรกที่กำลังชัดเจนที่สุดคือศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผู้ร้องดันเป็นสมาชิกวุฒิสภาเขาลงชื่อกันตั้งสามสิบกว่าคนร้องไว้แล้วพรุ่งนี้จะรับไม่รับพรุ่งนี้รับรู้ ค่ะลุ้นกันค่ะประมาณสักสิบโมงเช้านะคะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วจากนั้นปุ๊บขมุบไว้ขมุบไว้คนที่ไม่ต้องมาหลับไม่ต้องนอนไม่ใช่กูนะคะไม่ใช่มึงนะคะอีช้อยนู่นค่ะลูกผัวตัวเมียของพระท่านผู้นำประเทศค่ะลูกผัวตัวพ่อของลูกผู้นำประเทศค่ะไม่หลับไม่นอนกันละค่ะพรุ่งนี้ไม่รู้ออกสี่ออกแปดละมึง ตามนั้นละค่ะนั่นเป็นข่าวแรกที่ดร.มัลลิกาจะเล่าจบข่าวแรกนะคะ จบข่าวแรกนะคะ มีใครจะถามข่าวแรกนี่ไหมคะเชิญค่ะเชิญคำถามแรกเลยค่ะอีช้อยเชิญเลยค่ะเชิญคำถามแรกเชิญค่ะ มีใครจะถามเชิญค่ะ มีใครจะถามเชิญค่ะ มีใครจะถามเชิญค่ะถามไหมคะเชิญค่ะ แม่นายกจะเป็นยังไงเนาะกูไม่รู้ค่ะกูถามว่าแม่แม่กูสบายดีแต่แม่นายกกูไม่รู้นะคะ ใครมีคำถามอะไรจะถามเชิญค่ะ ขอให้โดนโทษสูงสุดค่ะอยากขอคำถามไม่เอาประโยคบอกเล่าก่อนได้ไหมคะ ฮะขอคำถามค่ะขอคำถามค่ะทำไมวันนี้สวยจังหมายถึงกูหรืออีตุ้งติ้งคะมึงพูดตรงๆ คำถามว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ แน่ไหมแน่นอนไหมอืมอีนี่ กูบอกว่ามันมีทางออกสามข้อตัวกูไม่ได้หมายความว่ากูฟันธงว่าจะหยุดหรือไม่หยุดทั้งหมดอยู่ที่ศาลอีนี่มึงจะหาว่ากูละเมิดละเมิดกูไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลนะอีนี่เออรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้อย่างนี้มันมีทางออกหนึ่งสองแล้วก็สามซึ่งวันพรุ่งนี้ถึงจะรู้ไม่ใช่กูนู่นนู่นไปที่ศาลนู่นเออ อาจัดไปจัดไปพวกมึงก็เนาะมึงก็จะหาเรื่องให้กูอีกละเออกูเล่าให้มึงมึงฟังเฉยๆว่าเขาวิเคราะห์กันตามเอกสารข้อมูลกฎหมายเขาวิเคราะห์กันเช่นนี้แหละ อ่ะต่อไปถามมาถามมาพ่อเขาจะหนีไหมคะ พ่อกูเนี่ยยังอยู่สบายดีจิบวายอยู่ทุกวันเลยแต่พ่อมันกูไม่รู้เออ พ่อกูไม่หนีแต่พ่อมันจะอยู่หรือเปล่ากูไม่แน่ใจโอเคนะตามนั้นนะ มุดช่องหมารอดไหมอืมหมารอดก็ไม่รอดทำไมล่ะตอนนี้นะตะเข็บชายแดนเนี่ยทางช่องหมารอดตอนนี้ทหารเขาเอารั้วหนามไปก้อนหมดแล้ว เอาทำไมล่ะเอาก็มึงเสือกไปรบกับอีฮุนซินไงปรากฏว่าอีฮุนซินเนี่ยมันก็เอารั้วหนามมามาลุมากั้นไว้เหมือนกันส่วนทางฝั่งกูทหารกูแม่งรบพิเศษก็เอารั้วกั้นหนามเนี่ยไปกั้นไว้ประมาณแปดร้อยกว่ากิโลนับตั้งแต่นู่นเนี่ยภาษาตามเมืองทมเนี่ยตามมันควายตามมันตดเนี่ยลงไปถึงจังหวัดตราดเนี่ยแม่งรั้วลวดหนามแม่งรอดมึงอย่าว่าแต่ว่าหมามันจะรอดได้เลยเออกระลอกแม่งยังรอดไม่ได้เลยมึง เอาจัดไปเลยค่ะแม่ จัดไปค่ะ ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดพวกกันนักหนาทำไมหรือมาทัพฟ้าเอาไปทางไหนดีละมึง อาจัดไปจัดไปรอสิบโมงทุกคนจะรอสิบโมงอ่ะรอสิบโมงมึงตดรอได้เลยค่ะและขณะเดียวกันศาลกว่าจะวินิจฉัยน่าจะประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้นนะคะ จัดไปเลยค่ะแม่ เอาตามนั้นนะคะแม่ ข่าวที่หนึ่งจบไปนะคะต่อไปเป็นข่าวที่สองค่ะ ค่ะต่อไปเป็นข่าวที่สองค่ะข่าวที่หนึ่งไม่มีใครมีคำถามแล้วใช่ไหมคะไม่มีใครมีคำถามแล้วเนาะอ่าต่อไปเป็นข่าวที่สองค่ะต่อไปเป็นข่าวที่สองนะคะที่ฉันจะอ่านข่าวที่สองค่ะไปอย่างเร็วค่ะไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วค่ะไปอย่างเร็วดร.มัลลิกาทำไมรีบอะกูรีบค่ะรีบไปไหนกูจะรีบไปไล่ควาย ดร.มัลลิการีบไปไหนกูจะรีบค่ะรีบไปไหนรีบไปไล่ควาย จัดไปค่ะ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  ได้ข่าวเมื่อมาตอนวันที่ยี่สิบแปดพวกมึงก็ไปไล่แล้วมามาคณะหนึ่งประมาณเกือบล้านคนวันนั้นพอดีกูเป็นไข้กูก็เลยไม่ได้ไปทำไมล่ะจริงๆแล้วกูได้ยินสายข่าวรายงานมารายงานมาว่ายังไงรายงานมารายงานมาว่ามีคนจะดักตบด็อกเตอร์มาริกาทำไมทับผัวกูก็เลยไม่ให้ไปเออผัวกูก็เลยมัดขาติดติดติดหัวติดหัวเตียงไว้เลยผัวผัวมัดขาติดหัวเตียงไว้เลยก็เลยไม่ได้ไปค่ะเออนั่นแหละค่ะประชาชนล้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 นมากมายก่ายกองค่ะอืมตัดไปเลยค่ะ โอเคจัดไปเลยค่ะ โอเคค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะต่อไปไปข่าวที่สองค่ะรีบไปไหนดร.มัลลิกากูจะรีบไปไล่ควาย ตามนั้นแหละ ตามนั้นน่ะ อาจารย์จะไปออกทีวีอีกไหมคะพรุ่งนี้ดร.มัลลิกาจะไปออกทีวีเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ออกค่ะออกวันมะรืนนะคะวันมะรืนติดตามประมาณเที่ยงสี่สิบห้าที่ช่อง Workpoint บุ๋มปนัดดานะคะ ตามนั้นน่ะ ช่วงนี้รับงานลาดรับงานหลวงค่ะ ตามนั้นน่ะ คิวไม่ว่างนะคะช่วงนี้ จัดไปค่ะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ เราจะได้ฟังคลิปเด็ดจากลุงวุ้นเส้นอีกไหมคะ มึงเชื่อกูเถอะทำไมล่ะ คลิปเด็ดพวกนั้นมันไม่เด็ดกว่าที่พวกมึงได้ยินมาแล้วหรอกมึงไม่ได้อยากได้ยินเลยทำไมล่ะได้ยินแล้วมันจะแสลงใจกูสงสารสงสารอะไรล่ะกูสงสารกูสงสารแผ่นดินไทยไม่ต้องอยากได้ยินหรอกอีวุ้นเส้นเนี่ยกูว่าอย่าปล่อยมาเลยทำไมล่ะแค่นี้เนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะมีต่อไปค่ะทุกคนอ่ะต่อไปมึงไหนๆมึงพูดถึงคลิปแล้วไหนๆมึงพูดถึงคลิปแล้วดร.มัลลิกาจะขออนุญาตเลยนะคะข่าวต่อไปค่ะทุกคนต่อไป ข่าวต่อไป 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 เออไอ้นั่นไปไหนวะเนี่ย ไอ้จิงฉาบนั่นไปไหนวะจิงฉาบ ตีไปตีมาเดี๋ยวมันจะ อ่ะข่าวต่อไปค่ะข่าวต่อไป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  ในวันเดียวกันมึง ที่ศาลอาญารัชดา ปรากฏว่าทักษิณแซ่อวยนามสกุลอวยหัวพ่อหัวเรือใหญ่ของนามสกุลอวยปรากฏว่าถึงเวลาจะต้องไปขึ้นศาลขึ้นศาลอันเนื่องมาจากคดีที่โดนคือหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นประมาทในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งผู้ร้องผู้ร้องเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารทหารบก ผู้ร้องเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบก วันที่เกิดเหตุช่วงนั้นผบ.ทบ.ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในยุคนั้นสมัยนั้นดำรงตำแหน่งอยู่พอดีเป็นผู้อำนวยการกอรมนโดยตำแหน่งเพราะฉะนั้นแปลว่าเมื่อมีเหตุเกิดที่นอกราชอาณาจักรจากนั้นปุ๊บปรากฏมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรสรุปแล้วก็คือกอรมนก็เลยจะต้องมีการดำเนินคดีผอกอรมนก็คือผู้บัญชาการตำรวจและผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการทหารก็เลยแจ้งความดำเนินคดีกับทักษิณแซ่อวยข้อหาหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นประมาทพระบรมเดชานุภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนจะหมิ่นประมาทอย่างไรนั้นหมิ่นประมาทอย่างไรฉันจะไม่สามารถเล่าให้ฟังได้หมิ่นประมาทอย่างไรอดีตผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่สามารถเล่าให้พวกเธอฟังได้หมิ่นประมาทอย่างไรไม่สามารถที่จะเอามาเผยแพร่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราเผยแพร่จะเป็นการเผยแพร่ซ้ำและมึงจะทำผิดทันทีและความผิดของมึงในการเผยแพร่ซ้ำมันจะเท่ากันกับอีกคนที่มีกระทำความผิดตั้งแต่ต้นตอเพราะฉะนั้นเผยแพร่ซ้ำไม่ได้ดังนั้นกระบวนการศาลยุติธรรมจะเป็นคนวินิจฉัยเรื่องนี้เองและวันพรุ่งนี้ทักษิณชินวัตรจะต้องเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเพื่อที่จะไปรับฟังนะคะกรณีที่ศาลจะต้องไต่สวนคดีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดด่าในหลวงรัชกาลที่เก้า หนึ่งหนึ่งสองจริงหรือไม่ที่ประเทศเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องท่องนะโมเลย ถ้าเกิดเราเป็นบ้านถ้าเกิดเราเป็นครอบครัวบ้านจันทร์สองผีเราต้องท่องนะโมอย่างเดียวท่องนะโมอย่างเดียวเลยท่องนะโมว่านะโมตะสะภะคะวะโตอะระหะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหลังจากนั้นท่องนะโมสามจบเจ็ดปุ๊บขึ้นไปเลยค่ะพุทธังสรณังหุนเส้นมิธัมมังสรณังวุนเส้นมิสังฆังสรณังวุนเส้นนะแม่ ตามนั้นแหละ โอเคนะคะพรุ่งนี้ท่องนะโมอย่างเดียวเลยค่ะอย่างอื่นไม่เกี่ยวแล้วล่ะโอเคนะคะเส้นเอ็นก็ไม่เกี่ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เกี่ยวเส้นอะไรก็ไม่เกี่ยวพรุ่งนี้ท่องนะโมอย่างเดียวทั้งบ้าน อย่าหาว่าฉันมาขยี้เลยนะคะแต่กูบอกแล้วว่าให้มึงรู้สี่รู้แปดกูบอกมึงตั้งหลายทีว่าให้รู้สี่รู้แปดมึงเสือกก็ไม่รู้สระแอดอะไรสักทีนึงกูก็ต้องบอกเลยค่ะว่านาทีนี้กูไม่ได้ขยี้มึงนะคะแต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงที่สมควรที่จะเกิดขึ้นแล้วแน่ โอเคนะคะทุกๆคนจัดไปตามนั้นน่ะโอเคข่าวจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ระทึกไหมล่ะมึงอีช้อยอีช้อยมึงว่าระทึกไหมอีช้อยมึงว่าระทึกไหมล่ะระทึกไหมอีช้อยมึงว่าระทึกไหมกูว่าระทึกกว่าอะไรทั้งปวงพรุ่งนี้มึงอย่าขี้นะมึงตดทีเดียวตอนสิบโมงจากนั้นปุ๊บบ่ายสามมึงขมุบไว้ก่อนจากนั้นเนี่ยนะคะบ่ายสี่บ่ายห้ามึงจะโล่งเลยอีช้อยเอ้ยมึงอดมึงขมุบมึงขมิบขี้ไว้เลยค่ะบ่ายสี่บ่ายห้ามึงค่อยโพล่งทีเดียวบนโถส้วมระทึกแน่ๆมึงเอ้ยโพล่งไปหมดเลย ลุ้นระทึก <laughs> ลุ้นระทึก ลุ้นระทึก <laughs> เป็นกูก็กูขี้ไม่ออกขี้ไม่ขี้ไม่ออกขี้ไม่ออกตดไม่ออกเลยถ้าเกิดกูเป็นบ้านจันทร์ส่องสีนะมึงเอ้ยขี้ไม่ออกตดไม่ออกวันพรุ่งนี้อ่ะอืมต้องขมุบไว้ก่อนขมุบขมุบขมุบขมิบขมิบขมุบขมุบขมุบไว้ค่ะห้าโมงเย็นทุกอย่างถ้าเกิดมันโล่งแล้วค่ะโพล่งไปเลยโอเคนะคะ จบข่าวที่สองค่ะค่ะจบข่าวที่สองนะคะจบข่าวแล้ว ต่อไปค่ะนะคะล่าสุดมีสิบห้าองค์กรทางด้านรัฐธรรมนูญก็ดีองค์กรนู่นองค์กรนี่องค์กรภาคนักศึกษาองค์กรประชาชนสิบห้าองค์กรค่ะสิบห้าองค์กรของภาคประชาชนสิบห้าองค์กรที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญสิบห้าองค์กรที่เกิดขึ้นตามยุคสมัยต่างๆสิบห้าองค์กรค่ะเขาได้มีการนะคะยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารลาออกค่ะสิบห้าองค์กรได้ยื่นวันนี้แล้วนะคะสิบห้าองค์กรนั้นเป็นใครอะไรยังไงบ้างไป search ดูข้อมูลเอาเองนะคะสิบห้าองค์กรครูอ่านชื่อองค์กรหมดไม่ได้ค่ะมันสิบห้าองค์กรได้มีการยื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีแสดงสปิริตรับผิดชอบต่อความมั่นคงของชาติโดยการลาออกซะ ออกไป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 ลาออกซะ สิบห้าองค์กรได้ยื่นแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะสิบห้าองค์กรนั้นเขาเห็นแล้วว่าการชุมนุมของพี่น้องประชาชนนะคะตอนวันที่ยี่สิบแปดนั้นเป็นการชุมนุมที่มีประชาชนล้นหลามมากบางคนประเมินว่า สามหมื่น บางคนประมาณว่า สามแสน บางคนว่าประมาณว่าสามล้านดร.มัลลิกาบอกเลยนะคะดิฉันวัดง่ายๆเลยนะคะวิธีการวัดง่ายๆนะคะวิธีการวัดง่ายๆนะคะวิธีการวัดง่ายๆนะคะเธอรู้ไหมถ้าเกิดเป็นสนามหลวงเนี่ยถ้าเกิดไหลชนไหลสนามหลวงเบียดได้สี่แสนคนแต่ถ้าเกิดเดินหลวมๆเนี่ยสนามสนามหลวงเนี่ยบรรจุได้ประมาณ สองแสน คนแต่ถ้าเกิดเป็นที่นะคะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยมันมีประมาณครึ่งหนึ่งของสนามหลวงบริเวณมันเนี่ยครึ่งหนึ่งของสนามหลวงครึ่งหนึ่งของสนามหลวงแปลว่ายืนเบียดเบียดกันเมื่อวานเนี่ยยืนเบียดกันมากยืนเบียดกันมากถ้าเกิดครึ่งหนึ่งของสนามหลวงแปลว่าประมาณไม่ต่ำกว่า สองแสน คนค่ะอันนี้อีชอยกูบอกได้เลยนี่กูเอาประสบการณ์กูวัดเลย สองแสน คนค่ะเมื่อวาน สองแสน กว่า มึงไม่ต้องไปถาม Chat จี พี ที ค่ะถามกูเนี่ยดร.มัลลิกาเนี่ยกูเนี่ยมีประสบการณ์ในการตรวจสอบม็อบมาทุกทุกทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งและตั้งแต่อีเต้นเผาบ้านเผาเมืองตั้งแต่อีตุโอ้ยขอโทษค่ะอีพี่ตุตั้งแต่อีเต้นเผาบ้านเผาเมืองตั้งแต่อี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 ปลดอีปลดรูปที่มีอยู่ทุกบ้านจะไปบุกโรงพยาบาล จุฬาแล้วก็จะไปปลดโรงพยาบาล ศิริราชตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยยังยังยังอยู่กูบอกได้เลยว่ากูสู้กับเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยกูบอกได้เลยค่ะกูเนี่ยประเมินม็อบได้ออกมากเลยค่ะสองแสนกว่าค่ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสองแสนกว่า จัดไปค่ะ
ตอนนี้นะประเด็นที่มึงต้องดูนะ
ประเด็นที่คุณต้องดู
อนาคตเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่รู้ใครออกกฎหมายมา
ค่ะ
ว่าลูกต่างด้าวที่เกิดในไทยจะให้สัญชาติไทยโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงคะ
อ้าว ก็มึงไม่มีใครเขาให้กันหรอก
เออมันจะบั่นทอนต่อความมั่นคงอย่างหนักมาก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บั่นทอนเลยอีกสอง generation มึงได้มึงได้เลือดต่างด้าวนั่งเก้าอี้นายกแน่ แล้วมึงก็จะไม่เหลือไทยแท้เพราะว่า
อืม อืม
ต่างด้าวแม่งจะแห่เข้ามาไทยมาเพาะลูกเพาะหลานกันเอาสัญชาติไทยแล้วก็จะยึดครองไทยกัน
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ยึดกันไม่รู้ยึดไงแล้ว
อืมอิทธิบาลเฮงซวยอิทธิบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีอิทธิอิทธิบาลอิทธิบาลอีรัฐบาลเพื่อเขมรอีรัฐบาลเพื่อพม่า
ไม่ ไม่มีใครเขาให้กันหรอกให้แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าจะให้มึงต้องให้สัญชาติคนที่มาทำประโยชน์
อืม
นี่มึงเอาต่างด้าวมาเกาะมากิน
อืม
อืมเนี่ยไม่
ล่าสุดเนี่ย
ไม่รู้ใครคิดนโยบายนี้ลูกหลานที่
รัฐบาลเพื่อไทยไง
ลูกลูกหลานเกิดในไทยจะให้สัญชาติไทย
ล่าสุด
โดยอัตโนมัติ
รัฐบาลเพื่อไทยโดยผัวของอีกบสุวนันท์อีพี่บุ๊กดนุพรน้องอีพี่บีนั่นแหละแถลงข่าวในนามโฆษกของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจากนั้นปุ๊บก็บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลอุ้งยิงสดิ้งสีเอ่ออีนี่เนี่ยมีผลงานในการออกนะคะบัตรประชาชนบัตรประจำตัวให้กับต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทยให้กับต่างด้าวทั้งหมดนะคะที่มีการรอทะเบียนอยู่ทั้งหมด สี่แสน คนเอาอินนรกแม่งให้ให้ให้บัตรประชาชนคนพม่า สี่แสน คนเนี่ยรัฐบาลอีตุ้งติ้งสดิ้งสี
ฉะนั้นนะ
แล้วมันบอกว่านี่เป็นผลงานของมันมันว่าโอ้โหอีนี่เอาต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยสี่แสนคนมันบอกเป็นผลงาน
แล้วกูจะบอกให้นะเรื่องนี้นะ
เออ
<coughs> ที่กูเรียนเคยเรียนมานะความมั่นคงการอะไรเนี่ยนะ เขาบอกว่า แม่งเลวร้ายกว่าการขายชาติแผ่นดินคือการที่มึงเอาคนนอกเข้ามาอยู่ เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
สิ่งที่มึงทำเนี่ย มึงกำลังทำเอา generation เนี้ยอีกสอง generation เนี่ย
อืม
มึงได้เลือดพม่าเลือดต่างด้าวเลือดลาวเลือดเขมรแม่งมานั่งนายกแน่นอนเพราะมันถือว่ามันเป็นสัญชาติแล้ว
อืม
อ่าแล้วทีนี้ไทยแท้มึงก็จะไม่มีเหลือแล้วมึงจะโดนกลืนเพราะใน
อืม อืม
อาเซียนทั้งหมดเนี่ยไทยแม่งใหญ่สุดทุกคนแม่งอยากมาอยู่ไทยหมด
อืม
นะแล้วการที่มึงทำเนี่ยไม่มีใครก็ทำกัน สมัยกูเรียนเนี่ยมีอาจารย์เขาเล่ากูจำไม่ได้นะตะวันออกกลาง
อืม
ประเทศประเทศอะไรไม่รู้นะ แม่งฝรั่งแม่งไปลบลบยังไงก็ไม่ชนะ
อืม
รู้ไหมมันทำยังไง
อืม
มันบอกว่าอีกร้อยปีประเทศเนี้ยต้องเป็นของมันโดยที่มันไม่ต้องรบ
อืม อืม
อ่ามันทำโดยการที่มันให้ทหารมันนะข่มขืนผู้หญิงทุกคนในประเทศนี้
อืม
แล้วก็เป็นจริงมึงไปดูเชื้อชาติเนี่ยกูจำไม่ได้ว่าชาติอะไร ทุกวันเนี้ยตะวันออกกลางแม่งเป็นฝรั่งหมดขาวหมดเป็นหย่อมกลางอยู่คนเดียว
เออ
อืม เพราะลูกเกิดมาก็เป็นเชื้อชาติมันลูกเกิดมาเป็นเชื้อชาติเลยมันมันยึดมันยึดครองประเทศนี้โดยการที่มันเอาไปมีลูกมีหลานอยู่ในชนชาตินั้น
อืม
อีกหน่อยประเทศไทยก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้ามึงให้ต่างด้าวให้สิทธิ์ต่างด้าวขนาดนั้น
อืม
ไอ้เหี้ย แล้วมึงก็จะไม่เหลือความเป็นไทยแท้เลย
นี่แหละ อืม ใช่ ตามนั้น นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกวันนี้อ่ะมากินมาอยู่มาเรียนอะไรมึงประเคนไปหมด แต่คนไทยที่แม่งเป็นไทยแท้ทำงานเสียภาษีโคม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 แล้วแม่งก็ย้อนแย้งด้วยนะ มึงจำกัดอาชีพ ไม่ให้ต่างด้าวทำ นะ
อืม
เสร็จแล้วมึงก็เก็บภาษีคนไทย
อืม
แล้วมึงก็เอาภาษี ไปปนเปื้อสังเวยต่างด้าวค่ากินค่าอยู่ค่าการศึกษาค่าโรงพยาบาล
อืม
มึงว่าย้อนแย้งไหมแต่มึงจำกัดอาชีพต่างด้าวที่อาชีพที่แม่ง น่าจะเก็บภาษีได้อะถ้ามันทำ
อืม
แต่เราก็ไปจำกัดบอกอาชีพนี้สงวนให้คนไทยทำ
อืม อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันมึงให้มันไปทำงานแรงงานแต่ขณะเดียวกัน มึงก็ให้มันเรียนสวัสดิการของรัฐของไทยซึ่งเป็นภาษีของกูที่กูเสีย
อืม อืม
แต่มึงให้มันไปทำงานที่มันไม่ต้องเสียภาษี
อืม
เออ มึงคิดว่ากระบวนการความคิดเป็นยังไง
อืม
มึงให้มันไปทำงานที่มันไม่ต้องเสียภาษีอะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันมันใช้ภาษีกูใช้ภาษีทุกคนในประเทศ
อืม
ในการเรียนการกินการอยู่การรักษาพยาบาล
อืม
อ่านี่คือระบบความคิดของนักการเมือง
อืม นักการเมืองมักจะไม่คิดครอบคลุมในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงและมักจะคิดสั้นๆเฉพาะตัวเลขของคนที่จะเอามาลงคะแนนเสียงให้กับตนแต่โดยที่ไม่ได้คิดนะคะถึงความมั่นคงในยืนยาวแล้วนักการเมืองจำนวนไม่น้อยที่บางคนก็ไม่ได้ใช่ไทยแท้บางคนก็แซ่นั่นแซ่นี่เพราะฉะนั้นก็มักจะไม่ค่อยคิดในเรื่องเกี่ยวกับว่าความยั่งยืนของความมั่นคงของประเทศของชาติ
จริงหรือเปล่า
อืม
ประเทศไทยบอกว่าจำกัดอาชีพอาชีพนี้ต่างด้าวทำไม่ได้สงวนให้คนไทย และไออาชีพที่มึงว่าเนี่ยแม่งเป็นอาชีพที่ต้องเสียภาษี
อืม
แต่พม่าทำงานที่ไม่ต้องเสียภาษีแต่พม่าแม่งส่งลูกเรียนโรงเรียนรัฐใช้สวัสดิการรัฐได้
อืม อืม
อ่าไอ้เหี้ยกูมีแต่จ่ายกระจาย
โอเคจบนะคะจบไปแล้วหนึ่งจ็อบเนาะโอเคเคลียร์โอเคค่ะเรื่องนี้สะท้อนไปถึงรัฐบาลและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนค่ะและดร.มัลลิกาจะไปสู่ข่าวที่สามต่อไป
อันเนี้ยอันเนี้ยคือ มากกว่าไอ้ที่ว่าเสียชายแดนอีกอันเนี้ยมึงกำลังเสียทั้งชาติเลยมึงเอาต่างรับต่างด้าวเข้ามาอยู่
อืม ปกติแล้วเนี่ยการให้ต่างด้าวเข้ามาอยู่โดยการที่เขามาเป็นเนี่ยนะคะพลเมืองในการที่จะต้องถือบัตรชมพูแล้วก็ทำงานโดยใช้แรงงานแล้วก็เก็บเงินนะคะส่งไปที่บ้านเขาและเมื่อไหร่บ้านเมืองของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาอันเนี้ยถูกต้องที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่าการที่ปล่อยให้เขาเนี่ยมานั่งตั้งลูกตั้งหลานออกลูกออกหลานซื้อบ้านซื้อช่องได้เนี่ยอันนี้เนี่ยจบละโดนกลืนชาติ
เออและ
อืม นะทุกคน
มีเยอะเรื่องจะพูดในวันเนี้ยไอ้เหี้ย
อ่ะ อ่ะกลับมาเดี๋ยวมีอะไรจะพูดก็เดินเข้ามากันแล้วกันนะคะคุณผู้ชายตามนั้นแหละโอเคนั่นแหละ เออ ต่อไปทุกคน ข่าวต่อไปทุกคน อ่ะข่าวต่างด้าวจบแล้วเนาะอ๋อข่าวต่างด้าวจบนะคะทุกคน ข่าวต่างด้าวจบข่าวดร.มัลลิกามีหลากหลายข่าวนะคะมีทั้งข่าวการชุมนุมมีทั้งข่าวเรื่องศาลเรื่องยุติธรรมมีทั้งข่าวเรื่องต่างด้าวต่างแดนข่าวต่างชาติแล้วก็ข่าวนะคะแล้วมีหลากหลายข่าวข่าวต่างประเทศนะคะเมื่อสักครู่นี้ข่าวต่างประเทศได้รายงานให้ทุกคนทราบแล้วนะคะทุกคน ข่าวต่างประเทศได้รายงานให้ทุกคนทราบแล้วนะคะค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปเป็นข่าวต่างประเทศ โอเคค่ะทุกคน ข่าวเปิดด่านอืมกรณีข่าวเปิดด่านค่ะปรากฏว่าอีตัมเฮาะ อีตัมเฮาะหนึ่งนะคะพยายามในการที่จะง้ออีลุง